เห็ดปวกดอกใหญ่มากเลยค่ะ เห็ดปวกจ้า ดอกใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวขุดเอาก่อนนะคะ มันอยู่ในหนาม ขุดมาแล้วค่ะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว เอ้ย สะออนไหมคะ เห็ดปวกใหญ่ เห็ดไข่จ้ะ เห็ดไข่ เห็ดไข่จ้า เก็บจ้ะ เก็บ เห็ดหน้ามอมค่ะ เต็มเลยค่ะ มาจ้ะ ช่วยกันเก็บเห็ดจ้า เห็ดหน้ามอมนะคะ เจอเห็ดไข่อีกแล้วค่ะ ดอกงามๆเลยค่ะ สวยๆ